มีสิ่งหนึ่งที่มันโดนใจเรามากแล้วเราเป็นอยู่ เราอ่านปุ๊บแล้วเราแบบ เฮ้ย ฉันเป็นอยู่นี่หว่าข้างในหนังสืออะอ่านง่าย เพราะว่ามันเป็นผู้ชายหนุ่มคนหนึ่งกับนักปรัชญาเขาคุยกัน สนทนากัน นี่นี่นี่ขออนุญาตอ่านให้ฟังนี่นักปรัชญาพูดขึ้นมาว่า เวลาที่ความรู้สึกต่ำต้อยรุนแรงถึงขีดสุด มนุษย์เราจะโอ้อวดสิ่งที่ไม่น่าจะนำมาโอ้อวดได้เลย นั่นก็คือความทุกข์ คนประเภทนี้จะชอบพร่ำถึงความทุกข์ที่พบเจอในอดีต ราวกับเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ แล้วพอมีใครเข้ามาปลอบใจหรือพยายามกระตุ้นให้เปลี่ยนแปลง เขาก็จะปฏิเสธความช่วยเหลือคนอื่น หยิบยื่นให้โดยบอกว่าคุณไม่เข้าใจความรู้สึกของฉันหรอก คนประเภทนี้จะใช้ความทุกข์มาทำให้ตัวเองเป็นคนพิเศษ และอยู่เหนือกว่าคนอื่น ดูอย่างเรื่องที่ผมตัวเตี้ยก็ได้ สมมุติว่ามีคนมาบอกว่าไม่เห็นต้องใส่ใจเลย หรือคุณค่าของคนเราไม่ได้ตัดสินกันตรงนั้นซะหน่อย แล้วผมก็ตอบกลับไปว่า อย่างนายน่ะจะมาเข้าใจความทุกข์ของคนตัวเตี้ยได้ยังไง รับรองว่าไม่ว่าใครก็คงไปต่อไม่เป็น จากนั้นพวกเขาก็จะปฏิบัติต่อผมอย่างทนุถนอมไม่สิ อย่างระมัดระวังราวกับว่าสัมผัสบาดแผลที่อักเสบอยู่เลยล่ะ การทำแบบนั้นจะทำให้เราดูมีสถานะเหนือกว่าคนอื่น มีคนไม่น้อยที่เวลาไม่สบาย บาดเจ็บ หรืออกหักขึ้นมาก็จะทำตัวอย่างที่ผมบอกไป เพื่อให้ตัวเองได้กลายเป็นคนพิเศษ ชายหนุ่มก็เลยถามต่อว่า มันคือการเอาความรู้สึกต่ำต้อยของตัวเองมาใช้เป็นอาวุธสินะครับ นักปรัชญาก็ตอบว่าใช่แล้วครับ มันคือการเอาความทุกข์ของตัวเอง มาใช้เป็นอาวุธเพื่อควบคุมคนอื่น คนแบบนี้จะทำให้ครอบครัวหรือเพื่อนฝูงเป็นห่วง แล้วก็เอาแต่คร่ำครวญว่าตัวเองทุกข์ทรมานมากแค่ไหน เพื่อจะได้บงการคำพูด และการกระทำคนรอบตัว ถึงแม้คำพูดที่ว่า คุณไม่เข้าใจความรู้สึกของฉันหรอกที่คนเป็นทุกข์ชอบพูดกันนั้น มีส่วนจริงอยู่บ้าง เพราะไม่มีใครในโลกนี้สามารถเข้าใจความรู้สึกของคนที่กำลังเป็นทุกข์ได้อย่างถ่องแท้อยู่แล้ว แต่ตราบใดที่ยังเอาความทุกข์มาเป็นอาวุธ เพื่อทำให้ตัวเองเป็นคนพิเศษ คนคนนั้นก็จำเป็นต้องพึ่งพาความทุกข์ไปตลอดกาล ซึ่งฉันว่า นี่เรากำลังจมอยู่กับความทุกข์ เราทุกครั้งที่เรานอยอ่ะ เราก็จะเหมือนแบบว่า ยกเอาสิ่งที่มันแบบมันเป็นไปไม่ได้แล้วข้างในชีวิตอะไรเงี้ย ฉันนอยมาก คนไม่ดูฉันแล้ว คนต้องเกลียดฉัน พยายามพูดซ้ำแบบเนี้ย เพราะเรากลัว เรากลัวที่จะ ถูกเกลียด จริงๆไม่มีใครเกลียด เรากลัวที่จะถูกเกลียด ดังนั้นจงกล้าที่จะถูกเกลียด แล้วเราจะ move on ชีวิตเราจะไปได้ไกลกว่านี้ Oh my gosh.